เทศค่ะ
ต้มยำไก่กับแจ่วมะเขือเทศนะฮะ
ค่ะ
รู้หรือยังว่าตอนนี้ท่านทนายมาถึงแล้ว
อ๋อค่ะสวัสดีค่ะเข้าสู่ช่องย่าที่กกอกนะคะ
นี่แหละก็เลยทำเผื่อก็เลยเตรียมเผื่อนี่แหละค่ะ
อ้าวพอดีเลยนะฮะ
นี่แหละค่ะ
พอดีมากินข้าวแรงด้วยกัน
ใช่ค่ะ
ท่านทนายจะได้ทานฝีมือคุณตุ๊กกี้ด้วยนะฮะ
ก็จะลวกผักกวางตุ้งกับจิ้มแจ่วมะเขือเทศกับต้มยำให้
ครับผม
โอเค
อ๋อค่
ใช่
อื
ะ
ค่ะ
กวางตุ้งอุ้ย
ม
เพราะว่ารู้ว่าท่านทนายเป็นคนชอบทานผักเราก็เลย
สุดยอดอร่อย
ค่ะ
อืม
จะลวกผักจิ้มแจ่วมะเขือเทศให้
ครับผม
จ้า
ค่ะกับข้าวสวยแล้วก็ซดน้ำร้อนๆเป็นต้มยำไก่ค่ะ
อืม อากาศก็เริ่มเย็นแล้วด้วยเนาะพอดีเลย
จ้า
ใช่พอดีเลย
นะฮะทานเมนูต้มยำเนี่ยดีต่อสุขภาพแน่นอนนะครับผม
ใช่ค่ะ
ต้มยำซดน้ำร้อนๆเนาะ
แม่แล้ว
เครื่องสมุนไพรเพียบ
อันนั้นน้ำเดือดแล้วผมหม้ออะไรน่ะ
เดือดแล้วค่ะต้มแล้ว
อุ้ยเฮ้ย
ไปดูเสือ
ต้มแล้วต้มแล้ว
โอ้สีสัน น่ารับประทานเป็นอย่างยิ่งคุณผู้ชมดู
โอ้โห เห็นแล้ว
อันนี้เลยใช่ไหมช่อมอันนี้เลยใช่ไหมตุ๊ก
อื
อ่าใช่ค่ะ
เห็นแล้ว
ม
อยาก
เดี๋ยวเอามาเอามาลวกค่ะย่า
ทันทีเลยนะ
ได้
แมน
หนูจะเอามาลวกกินกับ
ย่าจะ
นึกถึงตอนที่เสือ
จิ้มแจ่วมะเขือเทศ
จ้าเดี๋ยวย่าซ่อมให้
นึกถึงตอนลุงช่างพาไปกินแจ่วฮ้อน
อ๋อวันนั้นน่ะเหรอ
โอ้ยวันนั้นนะอร่อยมากเลยสุดยอดเลย
ยังติดใจเหรอ
ติดใจ แม่ดาถ้าหมูกระทะมาแลกก็ไม่เอา
อ๋อ
เออเอาแจ่วฮ้อนดีกว่า
ครับ
อร่อยมากวันนั้นนะเรากินกันนะโอ้โห
อ่านะฮะก็เนี่ยนะบรรยากาศจากครัวสมพรปากนะอ้าวตู้เย็นลืมถ่ายนะฮะเขายกไปแล้วนะ
ซด ซดน้ำ นี่นะคะ ถ้ามัน
เอฟ ซี นะก็จะโล่งๆประมาณนี้เนาะ
เดือดลุกๆๆอย่างนี้น่ารับ
เขายกไปแล้ว
นะฮะ
ประทานมากเลยนะต้มยำซดน้ำ
อ่ะขอบคุณสำหรับการรับชมมนโอม Channel นะครับผมสวัสดีครับ
เพราะว่าแม่ดาชอบมากเลยนะซดน้ำ
จะทำอะไรยาก
ลวกผัก
ลูกอ๋อแจ่วใช่ไหม
จ้าต้มผักให้ตุ๊ก
ใช่ลวกผักกับ
อ๋อครับผม
ลวกผักจิ้มกับจิ้มแจ่วมะเขือเทศเรา
อันนี้ก็ยังมีปูนะนี่นี่นี่ปู
จะใช้พริกผงทำแจ่วมะเขือเทศนะคะ
ครับผม
พริกผงเสือพาไปใช่ไหม
แซ่บหลาย
อันนี้คือคั่วปูเนาะอันนี้เนาะ
ค่ะ
คั่วปูนี่ก็อร่อยนะ
อ้าวลืมกด <laughs> ลืมกดถ่าย
เสียงหั่นผัก
นะคนเนี่ย
เสียงหั่นผัก
นี่
อันนี้เรามา ดูแม่ครัวทำเมนู
ป้าดาทานข้าวก่อนแล้วค่อยกลับเนาะ ใกล้จะเสร็จแล้วนะ
ค่ะต้อง
อ่า
คนอะไรนะเขาเรียกว่า
พลขับ
พอแล้วครับ
คนละขับ
เมมเต็มอีกแล้วก็จะทำยังไงเนี่ย
กลับตอนไหน ก็ต้องไปตอนนั้นแหละค่ะ
อ๋อ
ขอบคุณค่ะ
กินข้าวก่อนค่อยกลับ
ค่ะ
โอ้ยมันดึกนะมันยิ่งดึกไปเรื่อย
มา
จ้า เดินทางระยะไกล
ขึ้นเขาใช่ไหมคะ
ใช่
น้ำเดือดแล้วเราก็จะไปใส่เห็ดกันดีกว่า อืม
น้ำเดือดได้ที่แล้วนะ เอฟ ซี อ๋อต้องตักฟองมันออกเหรอ
อันนี้คือฟองคือฟองเลือด
ทำไม ข้างใน
อ๋อ มันเอา
สังเกตมะเขือเทศสองลูกนี้ไม่หั่นนะเขาจะทำแจ่ว
อ
อ๋อ
เดี๋ยวจะตักมาทำแจ่วนะคะ
ืม
น้ำพริกมะเขือเทศ ต้มไปเลย รอน้ำเดือดชิม ใส่ผัก เสร็จ ง่ายมาก
แต่เขาก็งามกว่าหมูมองนั่นนะนะยาเนาะ
แมน
มองยาปลูกผักนะโอ้ยเขางาม
มองยาปลูก ทีนี้ก็เหมือนเดิมแตงกับ
สูงไง
ผักกวางตุ้ง แล้วก็หอม
เออนั่นแหละ
เหมือนเดิมคือเก่า
ปลูกหอมปลูกกวางตุ้งดอกนี่แล้วเนาะ
คือเก่า จ้าผักกวางตุ้งดอกแหละเพราะเราได้เด็ดกันกินเรื่อยๆแตกออกมาเด็ดออกมาเป็นยาวด้วยหลายเดือน
เดี๋ยวแล้วมันก็แตกออกมา นี่นะคะหอมใส่ต้มยำนะคะ ก็จะหั่นแบบยาวๆเนาะม
ที่เรากิน แล้วก็จะมีหอมป้อมหอมเปรย์ด้วยอะไรด้วยนี้
ี มีผักขึ้นช่ายด้วยป่ะคะ
มีค่ะ
อ๋อมีผักขึ้นช่ายแล้วก็ผักชีใบเรื่อยนะคะ
หั่น
แล้วก็ต้นหอมผักชีนะคะ ใส่ต้มยำ
แล้วไปจะได้เล่นได้ดูไหมเนี่ย ตังตังสดแต่มีแต่ตังโอนไม่มี
มันม
ถ้าจะมีก็ต้องไป
ี
สวัสดีเอา
ซื้อบัตรนี่เลย
สองทุ่มกับสี่ทุ่ม
อ้าว มินน้อย
แต่ซื้อบัตร
มินน้อย
เป็นอะไรลูกกินอะไรมานี่กินเค้กมา
ยังไงเขาก็ต้องซื้อหนูไปตอนนี้ทันป่ะเนี่ย
ทาน
โอ้ยดูปากแดง
เดี๋ยวหาแบ่งกับพี่เสือก็ได้
มันเพิ่งหกโมงครึ่งเองลุง
ลาย ไหนยิ้มหน่อยสิลูก
บางฟางมันได้จอง
จ้ะทันอยู่ค่ะ
ไหนยิ้มหน่อยสิ
ไว้แล้วที่รุ่มชั่วโมงส่งให้
โอ้
ฟางบอกว่าจองไว้
มินน้อยก็จะกรับมินน้อยก็จะ
พี่เสือ
มายังเขามายัง
กราบกับแม่
ในในกระปุกของกระปุกตั้ง
แล้วก็
ผม
อันนั้น
ก็จะกลับกกตูม
เนี่ยพี่เสือจองตรงนี้ ฟางบอก
อันนั้น
แต่ไม่รู้ว่ามีคนจองหรือยังนะ
มีใครไปบ้าง
สี่คน
ก็ ก็ฝาก
มามามากินมากินมากินลูกมากิน
ฟางมันกะราคาแล้วฟางว่าประมาณ
หัวเฮีย
บัตรเหลือเท่าไหร่
มะม่วงเราหายไปไหน
ประมาณห้าร้อยสิบกว่าบาท
ผีอยู่พี่
ร้อยสี่เก้า
ต้มยำไก่เหลือเปรี้ยวเดี๋ยวค่อยใส่
ร้อยสี่เก้า
ปามินปะ
ก็ตีไปสักร้อยห้าสิบกลมๆหกร้อยหกร้อยทอนสี่บาท
พอแล้วลูกพอแล้วปะ กลับบ้านปะ
เหลือห้าร้อยกว่า
บัตรไหนบัตรไหนบัตรไหน มิ
บอกลุงพลที่ลูกกลับแล้ว
น
กระปุกก็ยัง
ค่ะ
แต่ต้องย้ายเบียร์
เตรียมพร้อมเดินทาง
ห้าร้อยสิบหกเองเหรอ
เอาแล้วไปกินเค้กเอาเค้กไปยัง
เอาสวัสดีก่อนลูกสวัสดีก่อนสวัสดีก่อนสวัสดีลุงก่อนเร็วสวัสดีค่ะ
มันต้องห้าร้อย
หนูกลับก่อนเด้
จะไปตอนนี้เลยเหรอ
ห้าร้อย
อ
ห้าร้อยเก้าสิบหก
เดินทางแล้วมินน้อยจะเดินทางแล้ว
บอกลุงก่อนลูก
ห้าร้อยเก้าสิบหก
โอ้
ครับ
เอาไปทำไมเกิบนะ
เสียงดังขนาดนั้นเลย
เกิบสวยเขาบอกเกิบสวย
เอาไปทำไม
แล้วไอ้เปรี้ยว
เอาไปทำไม
น้องมิน
ขับรถชุดนี้บอก
มิน
ไปถึงนอนเลยไง
ทำไม
มิน
นี่เดินทางปลอดภัยนะ
มิน
เดินหน้ากระโดด
ลูกสวัสดีปาตุกี้หรือยัง
ไม่หอมแก้มหน่อยหอมแก้มหน่อยกันกลับ
เออให้ลุงหอมแก้มก่อน
บ๊ายบายแล้วตอน
เดี๋ยว
หอมแก้มหน่อย
ขนมหน่อยเร็วสวัสดีค่ะโอ้ยรองเท้า
หอมแก้มหน่อยตามพี่หนมแล้วแล้วแล้ว
ตังซื้อขนมหน่อยแล้ว
โอ้ยตังกันไหนวะ โอ้ย ไปแวะเซเว่นเปล่า
เปล่าตัง
ไม่แวะหรอเฮ้ยหนูทำอะไรหนูไม่แวะเซเว่นหรอ แวะไหม ไม่แวะไม่แวะก็ไม่ต้องเอากัน
จบเองเลย
เออ
ไม่แวะก็ไม่ต้องเอา
เฮ้ยตังอยู่ไหนอ่ะ
จบเองเลย
เออก็อยู่กับแม่ไง
มีน้อยลา
เอาอยู่ในกระเป๋า
ตูมจ้า
กระเป๋า เสื้อเขียวใส่
เพราะว่า
เสื้อเขียว
จะไปวันเกิดไป
เอาเลยเดียวพอนะ
แป๊บเดียวเกิดวันที่สิบเจ็ด จะไปทำบุญวันเกิดตัวเองด้วย
เดี๋ยว จะล้วงอีกจะล้วงอีกดิ
โอ้ยไหนจะเจอดูซิว่าลุงจ้างจะให้แบงค์อะไร
เดี๋ยวจียังไม่ได้
จะให้แบงค์อะไรดูซิลุ้น
ให้ก่อนต้องหอมก่อน
ลุ้นลุ้นลุ้น
ขอหอมก่อน
ลุ้น
โอ้ย
ร้อยนึงเอาเอาเอาให้เฮ้ยจะไม่ไม่ของอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาได้ตังค์แล้วได้ตังค์แล้วได้ตังค์แล้ว
ปปูก็ให้ดูดูดู
ของของ เอฟ ซี เมื่อเช้าไงจำได้ไหม
เอฟ ซี ของ เอฟ ซี เมื่อเช้า
เฮ้ย
ไม่เอาของลุงพลแล้วเหรอ
ให้ให้แล้ว
เขาให้แล้ว
เอาให้แล้วให้แล้ว
ไม่เอาเอาแค่นั้น
โอ้ ลุงเนี่ย เขางอนลุงแล้ว
อ้าวทำไมเอาแค่นั้นอ่ะ
อืม
ให้แล้วนี่มาเอา
ไปไปไปอันนั้นก็เอาแค่นี้หนูเอาแค่นี้หนูเอาแค่นี้
ไม่เอา
แวะเซเว่น
ไม่เอาสอง
เร็วแวะเอาสิเอาตังค์แวะเซเว่นเร็ว
เอาไปให้เบ้อ้วนแล้วเบ้อ้วน
เออ
ให้ให้
เอาไปให้เบ้อ้วน
เอาไปให้เบ้อ้วนดีกว่างั้นเอา
เออพี่พลอยก็ได้
ของฉันไปแล้ว ระหว่างทางฉันไม่รู้จักใครแล้วเบ้อ้วนก็ไม่รู้จักแล้วไปกี่วันบอกยังไปกี่วันคะ
ถ้าถ่ายถ่ายรูปเดียวอ่ะมันอาจจะได้รูปดีๆนะถ่ายคลิปยาวปุ๊บแล้วก็แบ่งเป็นภาพภาพภาพแล้ว เอาลง เป็นภาพ
อันนี้อันนี้ของใครเนี่ย
จะไปตอนไหนครับเนี่ย
ของทนายบอก
ไม่อยู่ในไม่อยู่ในร้านนี่แหละ
ฟังมาแล้ว
เอาแล้วเอามาทำอะไรตรงนี้
อาม่าเสียมาไว้ป้าที่บ้านมาไว้พี่
เอาเลยของทนายใช่ไหม
จ้าของทนายมาฝาก
สไปเดอร์ครับ
เอาไว้นั่นแหละตัดไปแล้ว
แล้ว
ผู้ตัดหมดตัดให้ ยังไม่ได้ลงพินเมื่อพรุ่งนี้บอก เต็มแล้ว
นั่นแหละ
จ้า
กินเลย ดีนี่กินหอม ดีนะพวก
น้อยนอนไง
ไม่ไม่ได้ถ่ายค่อยถ่ายแต่ลูกชายค่อย
ตายรู้จะไปลงอื่น โหลดไว้เปิดอื่น
เอาเค้กมาแล้วเค้กเอาออกมาแล้ว
กินข้าวก่อนไหม
ยังครับเดี๋ยวไปกินข้างนอกก็ได้
ไปหาอะไรกินข้างหน้า
ให้ตังค์มาแล้ว
เปิดเบอร์อะไรมีพัดลม
เบอร์แรงๆนี่แหละ
เฮ้ยถ้าไม่กินก็ใส่ตู้เย็นด้วย
อาจจะไม่ลองเผื่ออาจจะอิ่ม
ต้องไปใส่ตู้เย็นที่โดมหรือมั้ง
เฮ้ยมันเต็มแล้วนะ ผลไม้กับ น่าเต็มแล้ว
พี่ย่าคนเลยค่ะจัดเลย
นี่
ตู้เย็นป้าอ้วนเนี่ยว่างว่าง
นี่ใส่นี่เดี๋ยวเอาไปไว้
ตู้เย็นตู้เย็นป้าอ้วนนะว่างเนี่ย
ไว้ก่อน
เสือเดี๋ยวมาเสือเดี๋ยวมาเดี๋ยวไปนี่ก่อน
อร่อยอร่อย
อร่อยนะกินก่อนกินก่อนทนายสักชิ้นไหมครับ
อ้าวฟางอยู่ไหนครับแอนตามฟางตามฟาง
อ่ามาตักให้ทนายด้วย
โอ้แมงแมง
แล้วก็ปิดตัวนี้ก่อนปิดยาชี
ต้องปิดตัวนี้ต้องปิดตัวนี้
ยาชีปิดตรงกลางหน่อยครับยาชีขา
แมงเยอะแมงเยอะ
ปิดสวิตช์ตรงขาตรงกลางหน่อยค่ะ เออ
ผมมองเห็นอยู่โอ้
เห็นเห็นเห็น
ลุงมีออร่าอยู่แล้วยังไงก็มองเห็น
โอ้คนมันมีแสงครับยังไม่ได้
คนแสงเยอะ
พูดอะไรก็เป็นแสงครับ ฮะ
สวัสดีทุกท่านครับผมนะอย่าลืมกดไลค์นะครับ อร่อยอร่อยเค้กอร่อย
อะไรนะ เป็นเค้กที่นั่น เป็นเค้กอ่าหน้ามะพร้าว เค้กก็เรียกเค้กอ่ามะพร้าว
ไปไปไป
เสือได้ไหมครับเสือก่อน เสือ
ฮะ
มากินก่อนเสือ
ไปดูหนังเหรอ กี่กี่ทุ่ม
คุณลง ครับผมครับไอ เสือ ไอ
นี่แบบกูเริ่มกูจะ spoil กูเริ่มหนี
พี่ระวันมา
จะได้ไปดู
ครับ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  โอ้เค้กเหรอ
ครับมามา
ผ่านแบบว่าไปดู
มาตรงนี้เลย อร่อย
กินข้าว
อะไรนะคะ
โอ้โหนี่ต้มไก่เหรอ
ต้มไก่ค่ะ
โอ้อร่อยแน่เลย
ของน้องทันตะวัน
ต้มไก่กับแจ่วมะเขือเทศกับผักลวก
เกิดที่สาม ไม่อยากให้แม่ทาน เป็นขนมไม่เกี่ยว ช็อกโกแลต ช็อกโกแลต
ให้แล้ว
ค่าทนายดูยัง
สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องย่าชีกกอกนะคะ โอ้อะไรนี่ป้าไทยบ้าน
อืม
ส่งมาเมื่อเมื่อตอนกลางวันนี่บอก
อืม แต่หนูก็
อ๋อค่อยไปบ้านม่วงค่อยไปซักผ้า
นี่แหละอยู่ๆเขาก็โทรมาเฉยเลยที่แรกหนูคิดว่าย่าโทรมาว่าให้ไป
อืม
ทำความสะอาด
อ๋อ
อ้าวมันไม่ใช่อย่างนี้
อ๋อ
เหมือนกัน
เหมือนกันสองเตียง
อืม อืม
พับเตียงนอน
อืม
อ๋อ เขาจะให้นอนกับคนละเตียงกับตาอ่อน
หนูว่างั้นแหละ
<laughs> ไม่ให้นอนพื้น ให้นอนเตียง
ไม่ให้นอนพื้นเพราะว่าตอนนั้นหนูไลฟ์สดนะที่สองกล้องไม่ต้องแต่อันเนาะตะอ่อนนอน
อืม
เราก็ไม่ได้ไลฟ์ว่าเรา
โอ
นู่นนี่นั่น
้ อยู่ไม่อยู่ก็กล่องพัสดุกองเบ้อเร่อโอ้โหมันไม่ใช่กล่องเล็กเลยนี่
อืม
กล่องมันใหญ่มาก
ใช่ ดีนะก็โทรถามหนูก่อนนะหนูส่งไหนหนูบอกส่งนี่ไม่ส่งตรงนี้แล้วไม่มีใครเห็นหนูก็ถ่ายอยู่นะถ่ายได้แค่
อืม อืม
สองสามนาทียังไม่ลงเลย
เนอะ อืม
ไม่ได้ตังค์
เข้าไปดูห้อง ถึงไหนแล้วตาอ่อน
ดูห้องเลยตะอ่อน นอนถอดเสื้อหรือเปล่า
โอ้ อันนี้ก็เทแล้ว
มันปูนมันเหลือ ว้าวย่ามาดู
เออไม่มีใครโอ
เฮ้ยเป็นไง้
โอ้
อืม
โอ้สุดหรูเลย
ว้าว เป็นไงอะ
โอ้ สวย
แล้วกว้างเลย
สวยมากเลย ใจ โอ้ กว้างเลย สองวันเสร็จนะคะ ตาอ่อนทำ
มันบอกว่าไม่ให้เสียชื่อ
แต่ไม่ให้เสียชื่อ พรุ่งนี้ก็
พรุ่งนี้ใส่ได้บัวบัวบัว
ยาแนวลงใช่ไหม อ๋อ ติดบัวแล้วก็ยาแนวลง
ได้
โอ้ ดูค่ะพี่น้อง กันงูเข้านะคะ ตรงนี้ ตาอ่อนทำ อ่า ใส่บัว ใส่บัวแล้วก็
อันนี้ครับ
ใส่ยาแนว
จะตีลงมาพรุ่งนี้
ใช่ไหม อ๋อยาวอ้อมเลยใช่ไหม
ใส่บัวให้รอบรอบรอบให้มันสวย
โอ
มีเอฟ
้
ซี มันคงคอมเมนต์มาบอกว่า ใครทาสีห้อง
หืมจ้าสีขาวเหรอ
มันจะมี
หรือยังไง
ช่างมันมีเวลาทาหรือเปล่า
อืม อ๋อรู้แล้วเรา
เนาะพี่เราก็นอนได้
เออ นอนได้แล้ว สุดรู้แล้วนี่นะ โอ้ยลื่นเลยนะ เจ้าพอดีนั่นเลยทำความสะอาดเรียบร้อยเลยเนาะ
อืม เขาเช็ดอย่างดีเลย
อืม เช็ดอย่างดีเลย
เฮ้ยหลับแล้วไหม
หลับ
ออน
หลับแล้ว <laughs> เหนื่อย กินยาหรือยัง
กินยายัง
ตาออน
กินยาบำบัดยัง
กินยาแล้วบ่ เจ้าอย่าลืมกินยาแล้วต้องกินนะยาน่ะ นอนดูโทรศัพท์ใช่ไหมนะ หลับลึก
พัดลมเลย
หลับลึกมาก ตาอ่อนอย่าลืมกินยาเด้อ ต้องกินยาเด้อไม่ได้ยิน
อ่อนเขาเรียกได้ยินไหมเนี่ยเออ
อย่าลืมกินยาได้เจ้าน่ะต้องกินยาเด้อ เหนื่อยเหรอ
เหนื่อย
อ๋อ เอฟ ซี เป็นห่วงตาออนบอกโทรมาหาค่อย
อยู่ในคลิปยากอ่ะ
อยู่ในคลิปย่าบอกตาออนบอกว่าไม่ได้กินยาเหมือนจะเหนื่อยเหมือนจะอะไร
อืม
เขาไม่ให้อะไรนะยาที่กินนี่ความดันนี่คือ ไม่ให้เส้นเลือดในสมองแตกตีบอะไรนี่แหละเราต้องกิน
เออ อืม
มันเป็นยากัน ยากันไว้เพื่อนว่าน่ะ
อืม
แล้วก็ยาอะไรอีกนะถ้าเราถ้าเราลืมนี่ไม่ได้เราต้องกินทุกวันเราขาดไม่ได้แล้วเพราะเราเป็นความดันแล้ว
ใช่
ก็เลยเขาก็เลยเป็นห่วงตาออนก็เลยโทรมาหาค่อยบอกนะบอกตาอ่อนนะย่าบอกตาอ่อนนะย่า
อืม
ค่อยก็เลยเออเดี๋ยวไปแล้วค่อยบอก บอกป้าไทยบ้านให้ นี่ค่ะ เอฟ ซี ย่าก็มาบอกตาอ่อนแล้วนะคะตาอ่อนก็รับตาอ่อนบอกครับ <laughs> ครับแบบละเมอแบบแกเหนื่อย
อืม เมื่อยขา นั่งยองเลยคนขาอ่อนแล้ว
นั่งยองๆเนาะ นั่งยองๆไง อ่ะโอ้บรรยากาศท้องนานะคะพี่น้อง
เปิดไฟปุ๊บเห็นปั๊บ
เห็นปั๊บเลยเอ้าเสือทำไมไม่เปิดไฟล่ะ
เสือเขาไปดูหนัง
อืม โอ้อีเกิ้งพี่น้องอีเกิ้ง
อีเกอร์
อีเกิ้งแสงสว่าง
กี่ค่ำแล้ว กี่ค่ำแล้ว
วันนี้เหรอ
วันนี้วันนี้วันจันทร์ วันที่สิบสามใช่ไหมย่า
จ้าสิบสี่สิบสี่
นะ สิบสี่
สิบสี่แล้ว
แรมสิบสองค่ำ เดือนสิบเอ็ด
เอ้าวันที่สิบวันนี้สิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดนี่ก็ออกพรรษาแล้วสิ
โอ้
มันแรมในค่ำแล้ว
สิบเจ็ดนี่อย่าดูปฏิทินย่า
ฮะ
นี่ไงสิบเจ็ดวันออกพรรษา
ออกพรรษาวันที่สิบเจ็ดใช่ไหม
นี่ไง
อ๋อเจ้าได้ปฏิทิน
อืมหนูมีปฏิทินแขวนอยู่
อ๋อสิบเจ็ดออกพรรษา
สิบเจ็ดวันออกพรรษา
ค่ะบุญบ้านค่อยโกนข้าวทิพย์วันที่สิบหก
อืม นี่วันที่สิบสี่วันินี้ใช่ไหม
ส บห้าเออพรุ่งนี้แหละเขาก็โกนข้าวทิพย์แล้ว
เหรอเออ
ใช่เขาทำบุญโกนข้าวทิพย์ ค่อยกลับไปเมื่อกี้เขาก็ไปโฮมเงินกับเขาอยู่
ไม่ใช่ประดากับพี่โกนเข้าที่บ้าน
ทำบุญ สงสัยจะใช่
เออ
โอ้บรรยากาศนะคะท้องทุ่งท้องนาพี่น้องเอ้ยไป ขึ้นไปอาบน้ำก่อนพรุ่งนี้ค่อยถ่ายอีกห้า นาทีมาลง